ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมมาตามหารังต่อหัวเสือนะครับ ก็ยังไม่ได้ล่อเหยื่อล่ออะไรนะครับ เห็นแม่ต่อบินอยู่สามสี่ตัวนะครับ คิดว่าจะล่อเหยื่อ แต่พอผมเดินเข้ามาในฝั่งนี้ครับ แม่ต่อบินมาคือเขาหวงพื้นที่กัน คือบินมาไล่ผมนะครับ ก็คือ ผมก็มองไปรอบๆ นี้ครับ เพื่อที่ว่าจะหารัง คือถ้าแม่ต่อบินมาไล่แบบนี้จำไว้เลยนะครับ รังต่ออยู่ใกล้แน่นอนนะครับ คือจะอยู่ไม่ไกลนะครับผม ก็ผมเห็นแม่มันขึ้นทางฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นคูข้ามคลองครับ เดี๋ยวผมจะขี่จักรยานไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยมาดูครับว่าจะเจอรังไม่เจอรังนะครับ เพราะว่าคือแม่ต่อก็บินเยอะเลยครับ นู่นไปอีกแล้วครับ หนึ่งตัวครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ครับผมก็อยู่ในป่านี้ครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สูตรนี้คือได้ผลแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ว่าขี่รถหรือว่าเดินนะครับ ถ้าแม่ต่อมาไล่แต่มาบินเวียนเราคือเขาหวงพื้นที่นะครับ รังจะอยู่ไกลนะครับ แต่ว่าผมเจอส่วนมาก 30-50 เมตรนี่เจอทุกรังนะครับ ถ้าว่าไม่อยู่ในป่าลึกเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันฝั่งนู้นเลยนะครับผม ไปดูรังกันเลยครับ ครับผม ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ แต่ยังไม่เจอรังนะครับผม แต่ว่าลองเดินค่อยๆ นิดนะครับ เขาไม่ ทางเดินก็สะดวกอยู่นะครับ ต้องค่อยๆ สักนิดนะครับ อยู่ไหนเอ่ย แม่บินขึ้นลงแถวนี้ครับ แต่ว่าไม่รู้จะถูกตำแหน่งไหมนะครับผม ก็ต้องระมัดระวังสักนิดนะครับ เพราะเรายังไม่เห็นรังเขานะครับผม ต้องค่อยๆ นะครับ ขึ้นตรงไหนอะ ไม่แน่ว่ารังจะอยู่สูงหรือว่าอยู่ต่ำนะครับผม ก็ต้องแลแม่เขาอีกทีนะครับ มาพ้นมาแล้วไหม ไม่เห็นนะครับ คราวนี้ผมถ้าดูแม่มันขึ้นลงขึ้นลงอยู่นะครับ หรือจะอยู่สูง เราต้องค่อยๆ นะครับผม ช่วงนี้ไม่เห็น ต้องรอแม่ ดูแม่มันขึ้นลงสักแป๊บก่อนนะครับผม ไม่เห็นครับ ถ้าไม่เห็นผมต้องไป ดูฝั่งนู้นไหมนะครับ เพราะข้าวยังไม่รังหรอก ข้าวมั่วๆ ไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นป่าด้วย เราไม่รู้ว่าแม่เขาอยู่สูงอยู่ต่ำนะครับ พอไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปดักดูฝั่งนู้นอีกทีครับ ที่ว่าที่โล่งนะครับ เพื่อว่าจะเห็นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับผม ครับผมก็ได้มาฝั่งนี้แล้วครับ ก็ฝั่งนู้นเมื่อกี้แต่ว่าผมยืนนะครับ แต่ว่าคือรับรองเจอแน่นะครับ เหมือนที่ผมบอกครับ เทคนิคนี้คือได้ผล 100% เหมือนกันนะครับ ถ้าว่าต่อมาบินเวียนเราก็หวงพื้นที่ เขาจะมาบินวนเรา คือไล่เราไปที่อื่นนี่ครับ คือได้ผล 100% นะ เราสอดสายตาคือแลเส้นสายต่อเลยครับ ว่ามันบินอยู่แถวไหนคือเจอแน่ครับ ให้ดูตัวแม่บินครับว่าบินไปทางไหน คือรังอยู่ใกล้แน่นอนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมต้องลงไปในป่านี่ก็เดี๋ยวคอยดูข้างในนะครับ ก็ครับผม ผมก็ได้เจอรังแล้วนะครับ ก็รังยังไม่โตเท่าใดนะครับผม คือ ครับ เนี่ยครับ รังก็ยังไม่โตเท่าใดนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะครับผม นั่นครับ แม่บินออกแล้วครับผม ก็ถือว่ายังเล็กอยู่นะครับผม เขามาอยู่ในพุ่มไม้นะครับ ก็ผมว่าจะตี มันน่าจะยังตีไม่ได้นะครับ รังเท่านี้ ก็คอยลุ้นกันปลายเดือนนี้ครับ หรือว่ากลางเดือน ถ้าว่าวัยรุ่นไม่เผาเดี๋ยวก่อนนะครับผม ก่อนนั้นนะครับรัง ก็สูตรนี้นะครับ ได้ผล ใช้ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ แม่ต่อ เมื่อเราไปยืนไปเดินตรงนั้นคือแม่ต่อหวงพื้นที่ คือเขาจะมาบินเวียนเรานะครับ คือพยายามไล่เราไปที่อื่นนะครับ คือรังอยู่ใกล้แน่นอนนะครับผม แม่ก็ตามเจอ 100% นะครับ สูตรนี้ก็ได้ผลนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ